นี่ ยำไก่แบบเมืองๆ ครับผม เดี๋ยวเอาโขดจะไขออกครับเด้อ
อันนี้บ่ดีกิน
อันนั้นเปิ้นว่าละอ่อนบ่ดีกิน กินตับขี้ไหล กินไตขี้ลืม หมู่ละอ่อนบ่ต้องกิน หื้อคนใหญ่กิน แม่นเนาะ
แม่น
แม่สอนได้เหรอ พ่อสอนอย่างนี้เหรอ สวัสดีครับ ปะกั๋นแหมแล้วครับ ครัวเมืองรถม้าครับทุกคน เพื่อนๆ ครับ วันนี้ครับ นี่ ไก่หนึ่งตัววางอยู่บนโต๊ะ นี่ครับผม ไก่หนึ่งตัวครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูยำไก่ครับผม ยำไก่แบบคนเมืองบ้านเราครับ เดี๋ยวมาดูกั๋นเนี่ยจะได้ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวไปเผาขนมันก่อน นี่ครับ แล้วก็เราจะไปครัวครับผม ยำไก่ครับเพื่อนๆ
ฝึกไว้น้อง ฝึกไว้เนี่ยเขาเข้าไว้
นี่ครับ เผาเพื่อเราจะกำจัดขนบัวมันที่มันติดในหนังไก่นะครับทุกคน นี่ครับ ป้อครัวเฮากำลังไปครัวไก่อยู่หลายปู้นครับทุกคน
ครัวหัว หัวอะไร
หัวจุ่มกั๋นสองคนเนี่ยเหมือนกั๋นนี่ หัวจุ่มแปลว่าอะไร หัวจุ่ม นี่ทุกคน น้ำเฮาเริ่มเดือดแล้วครับ ใส่ไปเลยครับ ข่า จะไคร้ ฮากหอมป้อมครับ ขมิ้น แล้วก็เกลือครับผม นี่ นี่ บ่ลำหื้อเตะครับ <laughs> ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ เชฟอู๋เฮาครับ ไก่ลงหม้อครับผม เฮาจะต้มไปเป๋นตั๋วเลยนะครับ แน่ แล้วก็เดี๋ยวมันยำครับ วันไหนเดี๋ยวไปใส่ วันไหนเดี๋ยวรอไก่สักกำมัน อ๋อ เชฟเฮาครับ หน้าใสเหรอ ใส่หัวไป ใส่อะไรครับ เชฟ
ใบมะกรูด
บ่ล้างเลยกะ
โอ้ ฆ่าเชื้อ
อ๋อ
ฆ่าเชื้อแล้ว ฆ่าเชื้อแล้ว
ล้างในหม้อนี่ครับ <laughs> อันนี้คือเฮาจะต้มหื้อไก่เปื่อยเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเฮาก็เอาขึ้นมาฉีกครับผม ยำไก่ครับ นี่ครับทุกคน ตั้งไฟปิดฝาไว้เลยครับ ต้มจนเดือดครับผม จนเปื่อย หลังจากต้มไปแล้ว 2 ชั่วโมงครับ เชฟเราก็ทำการแกะจิ๊นไก่ครับผม
ชำแหละครับ ชำแหละแล้ว
นี่ครับ ซอยหอมแดงครับผม เดี๋ยวเราจะไปเจียวครับผม ผัดหมี่ครับ
เดี๋ยวกำเดียว
นี่ครับตำหอมครับ ก่อนจะไปเจียวครับผม
เออ
พ่อครัวของเราครับเชฟอูครับผม
เอาคอเขาคุย
ชื่อตัวมาจากไหน
นะ
ชื่อตัวมาจากไหน
เจ้ามาได้บ่ซื้อ
เจ้า
เปียง เปียงน้ำเปล่า
เจ้ามา
น้ำมันกับว่าห่อนหรือวะ
น้ำมันก็ย่ำห้อนนะครับ แต่ใส่หอมไปแล้วครับ
โอ้
จะไม่นะอาจารย์
เฮ้ย
อันนี้เหรอคือคนที่
ตะกี้ก็ว่าแบบนี้ไฟ มาเดี๋ยวเดี๋ยวไฟเฮ้ย
มามามาหอมขาวใส่เลย เดี๋ยวไม่เลย ไอ้ปลาติกไหนปลาติกด้ามกระทะไหน เอาออกเลย เดี๋ยวว่าโอ้จะไม่ละ หอมขาวใส่อะ โอ้
หมูเลี้ยงได้
นี่ครับ ตามมาด้วยน้ำพริกลาบครับ ใส่ไป
กี่ถุง
3 ถุงครับผม
สองเมาไม่ชอบ
เอา3ครับ
เอ้าก็มาชอบสองชอบสาม
สองมาเอาครับ
เราไม่ผิดเหรอ
2ไม่เอาครับ อ่ะผัดน้ำพริกลาบครับผมเชฟไป
แม่งรับ เอาลงยังไม่ได้ไม่เนาะ
ลงลงลง
กำน้องกำมันยกขึ้นกัน น้ำมันเดือดเลยไงเดี๋ยว
ซื้อไล่กันมาหรือพร้อมกัน
ไปทุกคนตักเลยครับ ตะกี้ฉีกแล้วก็เอาปิกมาใส่ ในหม้อเฮาอย่างเก่าครับผม
พอควาล้ำ
นี่ ยำไก่แบบเมืองเมืองครับผม เดี๋ยวเอาโคจะไข่ออกครับเด้อ
อันนี้ไม่ได้กิน
อันนั้นเป็นว่าละอ่อนบดีกินกินตับขี้ไหลกินไตขี้ลืม หมูละอ่อนมันต้องกินให้คนใหญ่กิน แม่เนาะ แม่สอนได้ยังเหรอ พ่อสอนได้นี่เหรอ เดี๋ยวเขาจะเอาจะไคร้ครับไปบกขูดออกนะครับ
ไม่บอกกูมันอ่อนยังกินได้เยอะ
โอ้น้ำแตกว่ะ
สักสามปาก
58 ปาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเอาหน่อยหน่อยหน่อยจะมีน้ำจำ
เอาน้ำมันกึ่งกระทะวะนะ นี่ครับเอาน้ำใส่เข้าไปครับผม ยำเขาต้องซดน้ำด้วยครับยำเมืองเมืองบ้านเขาครับ ใส่เข้าไปครับผม
กลัวเพื่อนเจียว
ยังประเทศญี่ปุ่นเนาะ
ใส่เข้าไป ใส่อะลีลาครับหมอนี่ เดี๋ยวไหลออกแก่ง
กันเลย
นี่ครับโอ้น้ำไหมน้ำน้อยไปหน่อย ใส่ไปแล้วนะ
ไปเยอะๆเนี่ยไปเยอะๆเนี่ย
ใส่ไปอะ ปรุงรสหน่อยครับนี่ครับเอาผักมาผักมาผักมาโรยผักหน่อย
หอมเจียว
นี่
หอมเจียวเกลือ
ไอ้เลี้ยงแมว
หอมเจียวเกลือ
ตู้กับหมูป่า ข้ามหมดไปได้
หอมเจียวเกลือ เดี๋ยวแต่งหน้า
จะได้กี่โมง
นี่ครับผม ยำไก่ครับนี่คนเลย ยำไก่แบบเมืองบ้านเฮาครับผม หอมขนาดเด้อ เริ่ม
แบงค์กันนะ
จำมาส่งกำได้
เอาเด้อ เชฟปู
ต้องจำชื่อกัน
ไก่ปลาล่ะ
ไก่ปลาครับปลาโค
คนไหนครับ
โอ้
คนนี้นี่อยู่นี่
มากินข้าวด้วยกันครับทุกคนยำไก่ครับผม
อาจารย์โอ้อาจารย์โอ้ผมพูดเรื่องอาจารย์นะก็จะกินข้าวเนี่ย
อีไก่มันต้องจะอี
เข้าเลยจะไปกินแล้ว
ยึดเลย
เอ๊ะอยู่
มา
ไม่ต้องพูด
กินกับเหล้านี่
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวจะอ้วนนะ
มาทุกคนกินยำไก่เลยครับ
อีจานน้ำปลา
วันนี้ลูกข้าวเหนียวเด้อ ปั้นข้าวนึ่งนะคนเมืองบ้านเฮาอีกแม่สอนนะ ยำ
หยอกงู
ยำไก่
จังกินนะ จังกินนะ
ไม่หรอก
ฮะ
วางไปหรอ
โอ้
โอ้นี่
ได้กินกันน้องกัน
ยำไก่ครับเพื่อน
กินหนังด้วยวะ ไม่ลงได้
ตายไปชี้
รับได้นะเพื่อนๆมากินข้าวตอนนี้ครับยำไก่ครับผม
หัวแสบน้อยจับ
เรียกลุงก็บุญแล้ว
นี่ครับทุกคนแหมเมนูแล้วครับยำไก่ครับผมมากินข้าวตอนด้วยครับโอ้โหกินกับหมูล้ำแต่นะเพื่อนๆยำไก่เมืองบ้านเฮานี่ครับผมจะได้กระฟานกดติดตามเพจครัวเมืองรถม้าครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับกดกระดิ่งกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เป็ดเหรอเป็ดไม่ไหน
ฝั่งอู้ฝั่ง